อรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับตื่นเรียบร้อยแล้ววันนี้ ตื่นสายอยู่เหมือนกันนะ ตื่นประมาณเก้าโมงกับสิบโมง แล้วก็ตื่นขึ้นมา quest ที่เราจะต้องทำวันนี้มีประมาณ สองสาม อย่าง อย่างหนึ่งก็คือล้างไอ้ที่ครอบจานนะ แล้วก็จัดตรงโซนนี้ใหม่ อีกอย่างหนึ่งก็คือพาแม่ไปซื้อของ ซึ่งไปซื้อของในที่นี้เนี่ย ก็คือซื้อของเข้าคอนโด คือคอนโดกูเนี่ยมีอีกที่หนึ่งนะของแม่ที่ซื้อไว้ ซึ่งมันมีปัญหาตรงที่ว่าอยู่ๆเหมือนแบบช่างครั้งที่แล้วแม่งทำไม่ดีเว้ย คือแบบไอ้ตัวแบบอ่างอะแม่งหล่นลงมาแล้วแผงแบบกระเบื้องตรงนั้นอะตรงที่แบบหน้าอ่างอะหล่นลงมาทั้งยวงเลยในห้องน้ำก็เลยนะ จะต้องหาช่างใหม่แล้วก็ไปทำซึ่งก็จะต้องออกไปซื้อของพวกอ่างแล้วก็กระเบื้อง ซึ่งอ่างกับกระเบื้องเนี่ยมีลายอยู่แล้วมั้งแล้วก็จริงๆอ่างอยากได้เล็กลงเพราะว่าเออมันจะได้ไม่รับต้องรับน้ำหนักเยอะแต่ว่ามันจริงๆแบบคือถ้าเอาตามหลักการจริงๆแล้วอะมันก็น่าจะอยู่รอดแต่ว่าแม่งแม่งทำงานไม่ดีเออแต่ว่าช่างมันเถอะนะเรื่องนั้นก็เดี๋ยวออกไปซื้อกันคิดว่าน่าจะไปโฮมโปรหรืออะไรเนี่ยแหละเดี๋ยวลองเลือกเลือกดูแต่ว่าเท่าที่ดูมาก็ไทยวัสดุก็โอเคนะเดี๋ยววนๆเลือกดูกับแม่ก่อนละกันนะไม่รู้แม่ตื่นยังเออมีน่าจะตื่นแล้วแหละแต่ว่าเหมือนจะให้ข้าวพ่อเลี้ยงอ๋อช่างมันฮะเรื่องนั้นเดี๋ยวจะออกไปเดินดูสวนสักนิดนึงแล้วก็เนี่ยล้างจานจัดจานที่ครอบอะไรนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวค่อยออกไปรับมีนะยังไงก็เริ่มต้นงานไปอย่างงี้อรุณสวัสดิ์สวัสดีครับ มาเจอกันอีกรอบตอนนี้จัดการธุระปะปังกับมีเสร็จเรียบร้อยแล้วโหเหนื่อยปวดหัวมากแม่งแบบมีดาวดูจากดีกูครับโอ้ยแต่นั่นแหละครับก็เคลียร์ไปได้เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเออมีส่วนหนึ่งที่เอามาลดหย่อนภาษีได้ก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็ไม่รู้ว่าค่าซ่อมอะไรจะยังไงต่อเพราะว่าตอนนี้มีดูแลแล้วก็ปล่อยมีแล้วแล้วก็กูเล่าให้ฟังยังว่ากูจัดไอ้ตรงที่เก็บจานอันนี้ใหม่ไปเรียบร้อยแล้วก็คือทั้งล้างไอ้ ที่เพิร์นให้มาที่คว่ำจานเนาะแล้วก็จัดอะไรใหม่เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พามีไปซื้อคงซื้อของกลับมานอนพักแป๊บหนึ่งแล้วก็วันนี้กินข้าวร้านป้าไปกินกะเพราหมูสับแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นคิดว่ารอดูพี่ผลไม้ก่อนว่าพี่ผลไม้เขาจะลงหรือเปล่าหรือว่าถ้าเขาไม่ลงกูก็อาจจะชิวๆอยู่ที่นี่กะว่าเดี๋ยวจะอัดเพลงยี่สิบสี่หน่อยจริงๆมีไฟกลับมาอัดเพลงยี่สิบสี่ได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่กูรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมชาติไม่รู้ทำไมเหมือนกันอาจจะเพราะว่ามีเมโลดี้หลักที่คอยควบคุมอยู่ ซึ่งเดี๋ยวกูจะลองอัดแบบไม่มีเมโลดี้ดูแล้วก็เดี๋ยวนั่งฟังอะไรก็ว่ากันไปนะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเพลงเสร็จก็เดี๋ยวค่อยเอามาให้ฟังกันนะคิดว่าจริงๆอยากจะปล่อยด้วยคือมันมีเพลงอีกเพลงหนึ่งของมาที่เสร็จแบบเสร็จแบบ complete กูไม่อยากปรับอะไรแล้วกูรู้สึกว่ามันโอเคมากๆแล้วอันหนึ่งแล้วก็ยี่สิบสี่คิดว่าสองอันเนี้ยเออแต่ว่ากูยังคิดไม่ออกเลยคือกูไม่อยากใช้ชื่อศิลปินว่า Palm Day อะไรกูกลัวมันไม่เท่เท่าไหร่ <laughs> ก็เลยก็เลยคิดอยู่ว่าเออจะปล่อยในชื่อไหนดีอะไรเงี้ยคือด้วยความที่กูกับม้าเนี่ยก็จะมีวงกันด้วยก็คือวงที่ชื่อว่า Y Animal เนาะที่เล่นกันเป็นประจำปีอยู่แล้วเรียกว่าเป็นประจำปีปีนึงเล่นกันครั้งหนึ่งเล่นกันก็แบบเพลงหนึ่งสองเพลงสามเพลงอะไรเงี้ยเล่นกันติดชึ่งติดชึ่งตลกตลกสนุกสนุกอะนะซึ่งไม่เคยทำเพลงด้วยกันเลยแล้วก็มีที่กูเคยทำเพลงกับม้าครั้งหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็คือเพลงของตัวเองแต่ว่ามันจะมีช่องหนึ่งที่กูทำ cover สมัยหนุ่มๆก็คือ <laughs> เรียกสมัยหนุ่มๆว่าสมัยมหาลัยอ่ะเออชื่อช่อง พี จี เอ็ม เอส ซึ่งมันก็คือเหมือนชื่อ IG กูนะปาล์มแกมเมอร์ก็นั่นแหละยังไงก็ลองไปตามกันดูได้แต่ว่ามันไม่ค่อยได้ active ไม่ได้ลงคลิปใหม่แล้วแล้วกูรู้สึกว่ากูไม่ค่อยอยากใช้ชื่อศิลปินอันนั้นแล้วแล้วแต่กูก็ยังคิดชื่อศิลปินของตัวเองใหม่ไม่เจอ <laughs> คือถ้าจะใช้ชื่อจริงไปเลยมันก็จะเท่เกินแบบศิลพงศ์อธิวัฒน์อะไรเงี้ย <laughs> มันก็ดูเท่เกินแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าปล่อยเพลงอ่ะเหมือนมันจะต้องแบบถ้าเราต้องการปล่อยศิลปินหลายคนอ่ะใน distributor นะมันเหมือนจะต้องแยกเหมือนแบบว่าจ่ายแบบที่เราเป็นค่ายเพลงอ่ะซึ่งเออกูก็แบบรู้สึกว่ามันตึงไปหน่อยสำหรับกูนะสำหรับการแบบทำเพลงเล่นๆสนุกสนุกขำๆเก็บไว้เป็น memory อย่างเงี้ยคือก็ใช้ชื่อกูไปแล้ว featuring แล้วกันก็เลยยังคิดชื่อศิลปินที่มันอยู่ตรงกลางระหว่างแบบเพื่อนๆทุกคนไม่ได้คือกูเนี่ยต้องเป็นตัวแกนหลักตัวนึงซึ่งซึ่งมีเพื่อนมา featuring อะไรเงี้ยเออกูคิด concept ประมาณนี้นะแต่ยังคิดไม่ออกว่าเออจะใช้ชื่ออะไรแต่ว่าก็ก็เลยแบบมีไฟทำเพลงนี้อ่ะเดี๋ยวทำเพลงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยคิดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะก็ประมาณนั้นเดี๋ยวอาจจะปรึกษาเพื่อนเดี๋ยวมันจะมีช่วงที่ฉันจะต้องไปเจอเพื่อนหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันขอไปนั่งชิวๆอัดเพลงก่อนโอเค
เราจะเน้นไข่มากกว่า คือเราเราจะเป็นคนชอบก่อน เพราะมันเสียวมาก ใช่ค่ะ คือโนมากค่ะ เคยนึกว่าอยากจะให้
ตอนนี้มาอยู่ห้องเพลินเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกกูกินข้าวเย็นเป็นผลไม้กับโยเกิร์ต เอ้ยไม่ใช่ผลไม้กับอะไรวะ ผลไม้กับข้าวไอเนี่ย คือไม่ได้กินรวมกันนะ แต่หมายถึงกินข้าวแบบกับไข่ลวกก่อนกับซีอิ๊วแล้วก็แบบซื้อผลไม้ขึ้นมากิน แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ยยังไม่อิ่มก็เลยนะ ก็กินโจ๊กไป ซื้อโจ๊กมาให้เพลิน เพราะว่าเพลินบอกว่าฝากซื้อโจ๊กหน่อย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเพลินจะกินโจ๊กนะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็วันนี้ซ่อมไฟไอ้เชี่ยกูแบบเจ็บขามึง กูไม่รู้ว่ากูแบบกูได้บอกมึงป่ะว่าว่ากูแบบขึ้นขึ้นลงลงแล้วกูเจ็บขาขาข้างขวากูแบบไม่รู้เป็นที่อะไรแล้วก็ไฟก็ไม่เสร็จเดี๋ยวต้องไปถามเดี๋ยวให้ช่างที่คอนโดช่วยดูนะเออคือกูก็เปลี่ยนถูกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันสายไฟมันเป็นแบบเก่าด้วยมึงสายไฟมันเป็นเทาดำอ่ะซึ่งกูไปนั่งอ่านแล้วถ้าเทาดำสีเทาก็เท่ากับดำแล้วก็เอาสีดำของอันเก่าไปเข้ากับแดงกูก็ก็ใส่ถูกแล้วนะเว้ยไม่รู้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันว่ามันจะอะไรยังไงแต่ว่าหลอด แอล อี ดี นะมันก็ง่ายๆชิวๆก็เดี๋ยวค่อยให้พี่ช่างเขาเช็คอะไรอย่างงี้กันด้วยนะก็ประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชม เหนื่อยมากวันนี้ไปกับแม่แต่อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูแต่ว่าถ่ายบรรยากาศห้องให้ดูเยอะแยะมากมายวันนี้รู้สึกมีความสุขตอนที่อยู่ห้องเดี๋ยวคืนนี้นอนนี่นะยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมอีกรอบหนึ่งอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะสุขภาพตัวเองสุขภาพใจและสุขภาพการเงินสิ่งที่สำคัญนะแล้วก็ Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้มีความสุขมากๆเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีนะครับ